โลกใบนี้กำลังจะล่มสลาย จงนำสิ่งของในกล่องใบนี้ กลับไปยังอดีต เพื่อกอบกู้โลกของเรา
โลกใบนี้เต็มไปด้วยขยะมากมาย
เราต้องทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จเพื่อโลกที่สวยงามเหมือนเดิม เฮ้ยหยุด
ระวังตัวด้วยนะ
เรามาถึงกันแล้ว
เปิดกล่องกันเถอะ
ฮะภารกิจครั้งนี้เป็นแค่ขวดน้ำเปล่าๆงั้นเหรอ
ถึงมันจะเป็นแค่ขวดน้ำแต่มันก็อาจจะสำคัญต่อโลกเราได้นะ
และมันมีตั้งหลายถัง เราจะใส่ถังขยะไหนดีล่ะ
ไปถังขยะสีเหลืองสิ ขยะรีไซเคิล ฮะ มหาราณี
ภารกิจครั้งนี้แค่ขวดน้ำขวดเดียวเหรอท่านมหาราณี
ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ขวดน้ำขวดเดียว ถ้าพวกเราช่วยกันแยกขยะ ก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมของเรายั่งยืน
แยกขยะ สิ่งเล็กๆที่ช่วยโลก